สิ่งที่ เอ ไอ ช่วยให้เจ้าของธุรกิจรวยขึ้นมีอะไรบ้าง หนึ่งคือช่วยให้ประหยัดต้นทุนให้คุณเหลือกำไรมากขึ้น สอง ช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการได้งานแต่ละชิ้นเร็วขึ้น สาม ช่วยให้ธุรกิจคุณโตด้วยการเพิ่มยอดขาย ไม่ว่าจะทำ marketing ทำการตลาดทำการขายหากลุ่มลูกค้าที่ตรงกลุ่ม ตรงนี้สามารถช่วยเพิ่มยอดขายให้คุณได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะ การลดต้นทุนถ้าหากว่าในเรื่องของการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการทำรูปทำ ad ทำสคริปต์พวกนี้ คุณคิดว่าถ้าคุณทำเองอ่ะ คุณใช้เวลานานแค่ไหนคะ อย่างน้อยๆเนี่ยการที่คุณจะออกมาทำปกทำ ad เพื่อที่จะยิงเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณนึงถูกไหมคะ อันนี้ถ้าคุณใช้ เอ ไอ ทำให้คุณคุณเหลือเวลาแค่สองนาที เอ ไอ ก็สามารถลำเลียงงานตรงนี้ออกมาให้คุณเลือกได้แบบง่ายๆภายในหนึ่งนาทีได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของการประหยัดเวลา ถ้าคุณใช้พนักงานเนี่ยบอกเลยว่าการที่คุณจะทำสคริปต์ทำคอนเทนต์หรือทำสไลด์เรื่องของการใช้เวลาเนี่ยขั้นต่ำต้องมีเป็นวันสองวันกว่าคุณจะได้งานหนึ่งชิ้นนะคะแต่ถ้าคุณสั่งงาน เอ ไอ คุณใช้เวลาจากหนึ่งวันเหลือสองนาทีนะแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มยอดขายนะก็คือถ้าคุณอยากโตธุรกิจหนึ่งคือคุณต้องจ้าง consult สองคุณต้องจ้างเอเจนซี่ถูกปะเพื่อทำ marketing หรือช่วยอีกหัวหนึ่งให้คุณอะแต่ตอนนี้ถ้ามี เอ ไอ คุณสามารถใช้ เอ ไอ เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้เลยโดยที่คุณจะถามเรื่องอะไรก็ได้จะถามนานแค่ไหนก็ได้จะถามช่วงเวลาไหนก็ได้นี่คือข้อดีของการใช้ เอ ไอ มาเป็น consult มาเป็นเอเจนซี่ให้คุณนะแต่สำคัญที่สุดคุณจะต้องใช้คำถามเป็นนะเพราะเมื่อไหร่ที่คำถามคุณภาพคุณก็จะได้คำตอบที่คุณภาพถ้าคุณถามไม่ถูกต้องคำตอบที่ลำเลียงมามันก็ไม่ถูกต้องเช่นกันอันนี้เลยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ครูตัดสินใจมาเปิดคอร์สเพราะครูเองก็ทำธุรกิจรีสอร์ทด้วยทำธุรกิจสกินแคร์ด้วยตอนนี้ครูก็สามารถที่จะหนึ่งคือประหยัดต้นทุนนะคะโดยการลดพนักงานลงแล้วก็มีกำไรมากขึ้นสองคือครูประหยัดเวลามากๆของการทำงานแต่ละอย่างสามครูสามารถทำ marketing แบบเจ๋งๆออกมาเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทุกธุรกิจของครูได้โดยการใช้ เอ ไอ นะคะครูทำได้แล้วแล้วสิ่งที่ครูออกมาสอนในคอร์สนี้ทั้งหมดนะคะก็เป็นสิ่งที่ครูได้แกะออกมาจากธุรกิจตัวเองด้วยนะคะก็ออกมาเปิดคอร์สสอนชื่อคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วิชาใช้ เอ ไอ ทำเงินนะคะก็สิ่งที่คุณจะได้ในคอร์สนี้ก็คุณก็จะสามารถที่จะใช้ เอ ไอ ทำงานแทนคุณได้คุณจะสามารถใช้ เอ ไอ ทำให้ธุรกิจคุณโตได้คุณจะสามารถใช้ เอ ไอ ทำภาพเจ๋งๆทำคลิปเจ๋งๆให้คุณได้แล้วที่สำคัญสิ่งที่จะได้เพิ่มมากกว่านั้นคุณจะสามารถได้แคปชั่นเจ๋งๆในการดึงหัวนิ้วโป้งมือคนได้ในการสะดุดตาคนเพราะเมื่อไหร่ต่อให้คุณทำคลิปดีแค่ไหนต่อให้คุณทำคอนเทนต์ดีแค่ไหนถ้าแคปชั่นด้านบนมันไม่โดนคนอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะสะกดคนให้เข้าไปดูเนื้อหาของคุณได้อันนี้คือส่วนที่สำคัญมากก็คุณจะได้ทั้งหมดทั้งมวลในคอร์สคอร์สนี้จากราคาคอร์สปกติอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้ครูให้ราคา Early Bird อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทให้พิเศษนะคะอีกแค่ห้าที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะคุณสามารถที่จะเรียนออนไลน์เรียนได้ตลอดชีวิตไม่เข้าใจตรงไหนมาดูซ้ำได้ตลอดเวลาสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนไปเจอกันในคอร์สได้เลยค่ะ